สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนูแกงส้มหมากมี้ครับ ส้มหมากมี้ มี้น้อยครับ แกงส้มหมากมี้ เครื่องแกงก็มีพริก หอมแดง กระเทียม กระชายครับ หัวกระชาย ตะไคร้ครับ น้ำมะขามเปียก ปลาย่างครับ ปลาค่อครับ ปลาช่อน แกงส้มหมากมี้ แกงส้มหมากมี้ไส่ปลาย่างครับ ครับ ตำเครื่องแกงครับ พริกลงไปครับ พริก ตะไคร้ กระชาย ใส่เกลือนิดนึงครับ พริกแหลกแล้วครับ แหลกแล้วหอมกระเทียมลงครับ แหลกแล้วหอมกระเทียมลง ใส่กะปิหน่อยครับ ใส่กะปิหน่อยนึง เรียบร้อยครับ มันจะให้แหลกหลายหอมกระเทียม และรอแกงครับ ครับ เอาตุ๋นปลาย่างไว้ครับ เพราะว่ามันนานเปื่อยมันแข็งครับ ตุ๋นไว้ พริกแกงเราตำครับ ลงไปครับ นี่ครับ น้ำมะขามครับ น้ำมะขามเปียก สองครับ ผงปรุงรสครับ แป้งนัวครับ ปลาร้าครับ เอามักมีลงไปนะครับ ขนุน มักมี มีสุกแล้วครับ เรามาชิม พอ ของเสิร์ฟครับ นะครับกินกันครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ แกงส้มมักมีใส่ปลาย่างครับ นะครับหน้าตา กินกันครับ สวัสดีครับ เห็นไหมครับพี่น้องแก๊บหรือซ่องครับ เห็นไหมครับ นอนแต่เช้าเลยมั้งนะแดดต่อแต่เช้าเลยครับ ครับแซ่บๆเหมือนกันครับ แกงมะหมี่แกงส้มหมากมี่ไส่ปลาย่างครับ แซ่บครับ หน่วยครับ หอมปลาย่าง มันฮ้อนได้ไหมครับ เจียวปลาร้าที่เก่าครับเจียวบอง เจียวบอง จากฟ้าครับฮ้อน ปลาย่างครับ ฮ้อนครับ เป็นตายขึ้นฟ้าเลย เด้อครับ น้ำฮ้อนมีแหง ครับแซ่บเหมือนกัน ร้อนครับ มันอมความร้อนครับ